สวัสดีครับ พวกผมมาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/26 โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย จังหวัดลพบุรี วันนี้เราจะมาแนะนำห้องสมุดกันนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับประวัติของห้องสมุดโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยกันก่อนครับ ประวัติห้องสมุดของโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย เดิมตั้งอยู่ที่อาคาร 4 บริเวณชั้นล่าง มีเนื้อที่ขนาด 6 ห้องเรียน ในปีการศึกษา 2541 ผู้บริหารได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและบทบาทหน้าที่ของการดำเนินงานห้องสมุดโรงเรียนว่าในอนาคตจะต้องมีการพัฒนาในด้านต่างๆ ต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง มิใช่เพียงแต่จะมีสิ่งพิมพ์ในรูปของหนังสือเท่านั้น ผู้ใช้บริการสามารถเข้าถึงระบบสารสนเทศได้อย่างกว้างขวาง สะดวกรวดเร็ว ทันเหตุการณ์ จึงได้เปลี่ยนชื่อจากห้องสมุดมาเป็นศูนย์การเรียนรู้ ในปีการศึกษา 2542 ทางโรงเรียนได้รับการสนับสนุนเงินบริจาคจากสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย เพื่อใช้ในการก่อสร้างศูนย์การเรียนรู้หลังใหม่โดยใช้พื้นที่บริเวณชั้นล่างของอาคาร 6 ทั้งหมด รวมพื้นที่ 792 ตารางเมตร จำนวน 6 ห้องเรียน และเปิดใช้บริการในปีการศึกษา 2542 และจะมีกฎและข้อบังคับในการใช้ห้องสมุดอีกด้วย นโยบายห้องสมุด 1. พัฒนาห้องสมุดให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ 2. พัฒนาระบบสารสนเทศและส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีเพื่อการค้นคว้า 3. จัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านอย่างหลากหลาย วิสัยทัศน์และภารกิจ วิสัยทัศน์ เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ ควบคู่การใช้เทคโนโลยี ส่งเสริมคุณธรรมความดี ให้มีนิสัยรักการอ่าน ภารกิจ มุ่งให้บริการทางวิชาการ สนับสนุนและส่งเสริมการเรียนการสอน โดยการจัดหาสื่อสิ่งพิมพ์ สื่อเทคโนโลยีอย่างหลากหลาย และพัฒนาระบบสารสนเทศให้มีความทันสมัย เพื่อมาตรฐานของสถานศึกษา กลยุทธ์ 1. เร่งพัฒนาผู้เรียนให้เห็นความสำคัญและประโยชน์จากการอ่านให้มากยิ่งขึ้น 2. พัฒนาศักยภาพการเรียนรู้แก่ผู้เรียนโดยการจัดกิจกรรมที่เอื้อประโยชน์ต่อการเรียนรู้ 3. เร่งพัฒนาสื่อสิ่งพิมพ์อย่างหลากหลายเพื่อให้บริการแก่ผู้เรียนและบุคลากรอย่างพอเพียง 4. พัฒนาระบบสารสนเทศห้องสมุดให้มีความทันสมัยและเป็นปัจจุบัน ห้องสมุดของโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยจะมีการจัดระบบหมวดหมู่หนังสือโดยใช้ระบบทศนิยมของดิวอี้มีตามดังนี้เลยครับ 000 เป็นหมวดหมู่เบ็ดเตล็ดความรู้ทั่วไปโดยนับจาก 000 ไล่ไปจนถึง 090 100 หมวดหมู่เกี่ยวกับปรัชญาโดยนับจาก 100 ไล่ไปจนถึง 190 200 หมวดหมู่เกี่ยวกับศาสนาโดยนับจาก 200 ไล่ไปจนถึง 290 300 หมวดหมู่เกี่ยวกับสังคมศาสตร์โดยนับจาก 300 ไล่ไปจนถึง 390 400 หมวดหมู่เกี่ยวกับภาษาศาสตร์โดยนับจาก 400 ไล่ไปจนถึง 490 500 หมวดหมู่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์โดยนับจาก 500 ไล่ไปจนถึง 590 600 หมวดหมู่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ประยุกต์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยนับจาก 600 ไล่ไปจนถึง 690 700 หมวดหมู่ศิลปะและความบันเทิงโดยนับจาก 700 ไล่ไปจนถึง 790 800 หมวดหมู่วรรณคดีโดยนับจาก 800 ไล่ไปจนถึง 890 900 หมวดหมู่ประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์และวิชาที่เกี่ยวข้องโดยนับจาก 900 ไปจนถึง 990 เป็นไงกันบ้างครับกับการแนะนำห้องสมุดของโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ